แอนิเมชัน vs มายคราฟ อี พี แปด มาดูกัน
On my Minecraft server. Details are in the description.
อ่าฮะฮะมีเค้กแฮะวันนี้อื้อหือได้สิกินสักหน่อยดีกว่าหนังลง กิน กินเค้ก อีกอันหนึ่งกินเค้กงำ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 เอ้ยสีฟ้าเอ้ย ไงเขียวมาดิ เอ้ามันอะไร เค้กเหรอเอาไหมล่ะเอา โอเค เอาอะวางตรงนี้นะ อ่ะของนายเค้กมาก ทำใหม่ก็ได้นี่นี่ ทำง่ายๆนี่ มาแล้วเย้เอ้ยเอ้า เอ้ยตัวอะไรเนี่ยฆ่าฆ่าเออ เป็นอะไรไหม ฮะ ต่อขึ้นไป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 ต่อต่อขึ้นไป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 โอเค ไป ไปไหม ไปเถอะ ไป เออเออขึ้นมาละ เอออันนี้ประตูอะไรเนี่ย เออ เออหึ เออ ไป โอเคไปละ โอเค เออเออ เออ เออ อะไรเนี่ย มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ในโลกเนี่ย โอ้ เอ่อ เอ่อ อะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอามาเอา เอา เออ รอดไป เคฟ อืมอะไร อะไรเนี่ย อืม อ่ะ อ่ะ กูสิ อืมกลับมาดูสิ อู้ ขุดต่อไปเลยเขียวขุดขุด ขุดขุดขุด ขุดอ่ะ อืมอ้อไม่ อือ วิ่งวิ่งฟ้าวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้วิ่ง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 เดี๋ยวฟ้าวิ่ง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  อ้อโอ้อ้ออ้อเออไฟไฟร้อน ออกมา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 ไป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  โอ้โหโอ้โหทางหน้าก็มีฟ้าขึ้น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 สิไฟขึ้น ขึ้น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 วิ่ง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 อ้าว ลาวาซะงั้น เอา โอ้ไม่นะดูข้างหลังสิ ตามมาแล้ว เอ้ย เอา โดนไปเลย เรียบร้อยโอเคโอเคปีนปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นปีนเอาไม่จะด้วยฟ้า โอเคไปใช้เบ็ดตกปลานี่บังคับ นี่ยิงไฟได้ด้วยนี่ โอเคมาอีกทางนึงยิงไฟทางนี้เดี๋ยวนี้หันไป ขี่เลย ยิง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 แกยิงยิง ยิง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  ยิง โอเค ไป โดดไปเลย ยิงลูกไฟแล้วก็โดด ปัดเข้าไป อ่าเรียบร้อย เออเก็บ pickaxe มา pickaxe อืม เอาไหมเนี่ย ฮะ เออไม่เอาละเออ ไปเดี๋ยวาหาเราด้วยดิ อืม กลับไปดีกว่าอืม เออ ไปบายบายนรก บายบายเหมือนกัน ไปดีกว่าอ่ะ เอ้ย อะไรนะ เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย ลงไปปะไปไปลงไปลงไปลงไป เอาไปดู เขาเข้าไปในดอนละ โปรดติดตามตอนต่อไป ไปตอนต่อไปกันเลย เอออ่ะเอ้ยแทง เข้าไป เข้าไปเออ ขุดแร่นี่ เฮ้ย เข้าไปละไป เออไป เข้าไปดิ เข้าไปเลย อืม อ่า อ่าเออเออ มาละอืม เออ อืม อ่ะ อืม ลองดูสิ อ่ามันแปลกมากเลย เฮ้ย อะไรน่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย เออแครอทแท้ อะไรเนี่ย อืม อืม อืมเออ เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเอา เอา อืม โอเค โค้งคำนับ อืมอืมอืม เอาเอาอะไรนะอะไรนะเอาปล่อยปล่อยเลยปล่อย เอาไปไหนเนี่ย เอา เอา ปล่อยปล่อยปล่อยเลยนี่นะ ไม่ปล่อยเลยเหรอเอา เอ้ย เอ๊ะทำไมมีสีม่วงตรงนั้น ตรงนั้นก็มี ตัวนี้ยังมีเลย เออ เออ นี่นี่ อ่ะ ไป เออ เอาไปคนละคนเลยเอาไป เอาไป เออ เออเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งครับ นี่ครับพระราชา เออ นั่นมันใครอ่ะเฮ้ย นี่เหมือนท่านเหมือนเหมือนพวกเราเหมือนพวกเราแต่สีแต่สีคนละตัวเอ้ย เย่ เนอะไปไหนเนี่ยไปไหนอะไรบอกนั่นอ่ะเออ ฉันก็มีนะนี่ ฉันก็มี เออฉันก็มีเหมือนกันอ่ะ เอาโอเค อ่าอ่าไปครับ ผมไปเอาไปแจกข้าว เฮ้ย เอ้ยอือหือ อ๋อไปขัง ไปขังเลยเดี๋ยวนี้ อีกแล้วโอ้อีกแล้วอ่ะ ว้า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  ว้าไปปล่อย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  ลอกไปด้วย ปล่อย เดี๋ยวรอโอ้ยเออ อือหือ ไปไหนต่อดี อืมมีแอคอยู่นี่ไง ขุดสิขุดเลย ขุดเลยสิ โอ้เย่ อ่ะไม่ไม่มีใครใช่ไหมไปเลย โอ้โอ้เออ เออเอาไปเออ โอ้ เดี๋ยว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  มีทองเอาไหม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  อืม เอานี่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  เอาไหมเอาไหมเอาเอาเอาอืมอืม อืมโอเค เอามาเอามา เปิดประตูให้ เออไปเออใจเย็นใจเย็นอืมใจเย็นดิอืมไป ผมครับ เออเฮ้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 อเออ เอาชาวบ้าน เออนี่ครับนี่นี่ บล็อกทองเอาไหม เอาไหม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 บล็อกบล็อกทองเอาไหมไม่เอาไม่เอา อืม มานี่สิ เอาไหมครับ เอาไหมเอาไหมเอาเอานี่ไหม เอาไหมโอเคมีคนเอาบล็อกทองมีคนเอาบล็อกทองโอเคโอเคเอามาเรามาแลก อันนี้คนเอาบล็อกทองโอเค เอาไปเอาไปเอาบล็อกนี้ไหมครับโอเคมีคนแลก มีคนแลกแล้วสินะ เออเหอะอืม เอ้ยพวกเราพวกเรามีคนมีคนแลกของนั่นแหละไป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  อ่าไปกันไปกันเอ้า เอ้าเอออืมเอ้าเป็นยาหมดเนี่ยเอ้า มันดีขนาดนั้นเลยเหรอไปดูดิ อ่าเอาแลกแลกแลกอันนี้อันนี้ผมผมเอาอันนี้ผมเอาอันนี้เอาผมเอาอันนี้ ผมเอาอันนี้ นี่โอเคสลับสลับสลับเอาไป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 เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเอาไปเอาไปเอาไปครับเอาไปครับเอาไปเอาอะไรมาแล้วนะครับผมอืม เราคันจะจัดการของเขาแล้ว นี่จัดการเออ เอ้า อะไรอะ เอ้าไปไหนอะ ไปไหนกันหมดเนี่ย มาไปเลยสิ โอ้ อืมอืม เราสร้างแล้วพวกเราสร้างแล้วพวกเราสร้างแล้ว พวกเราสร้างแล้ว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 สร้างสร้าง สร้างให้สร้างให้สร้างให้พระราชาของเรา อืมโอเคสร้างสร้างให้ สร้างสร้างสร้างหาอะไรมาเนี่ย สร้าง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  สร้างเลยทุกคนสร้างเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยทุกคน ลงมาลงมาลงมา เย่เย่เย่เยี่ยมมากเยี่ยมมากอือฮะ พวกเขาสร้างให้เราใหม่เองเดี๋ยวเว้ย อืม อ่ะ อืม อะไรเหรอ บอกนาย อืมฉันมีอะไรให้อ่ะนี่พระราชา นี่พระราชาเท่านี้พวกนายหมดเป็นฉันแล้วอืมพวกเราหมดเป็นฉันแล้วเย่ โอเค ตามมานี่ ตามมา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  ตามมานี่ตามตามมานี่ ตรงนี้มีทางลับอยู่นะ นี่ อืมเข้าไป โอเคไป ไปไปไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ย อะไรเนี่ย ประตูอะไรอ่ะ อันนี้คือ ดี เอ็น ยังไงล่ะ ไปเถอะ ไปไหม ไปไหมมาเข้ามาดิ โอเคโอเค ลงไปกันเถอะ เอ่อ ลงไป วางก่อน ลงไปกัน ลงไปเลยเอ่อ เอ่อ อืม โอ้ลงไปด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป
Hey guys, so the next
โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปนี้ก็จบตอนนี้แล้วบ๊ายบาย.